เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยพร้อมอยู่บรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่กว้างครับสามร้อยยี่สิบเก้าตารางวาเลยนะครับ บ้านพร้อมสวนผลไม้หลากหลายชนิดเจ้าของลงไว้ให้เรียบร้อยบรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติโปร่งโล่งสบายครับไม่แออัดไม่วุ่นวาย น้ำไฟสะดวก ไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านมองเห็นกันแต่ก็ไม่แออัดครับอยู่แบบกระจายกระจายครับ ตัวบ้านมีสามห้องนอน ขออภัยนะครับมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำจอดรถได้สองคันในโรงจอดรถครับ มีหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงด้วยสามารถยื่นกู้ได้นะครับกู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองบ้านเดี่ยวสามร้อยยี่สิบเก้าตารางวาเลยนะครับ ห่างถนนสี่เลนไม่ไกลครับเข้าซอยไม่เดียวใกล้เซเว่น ซีเจ ตลาดนัดใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้เทศบาลแค่ห้ากิโล ภายในตัวบ้านก็พร้อมอยู่ได้เลยครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานระบบน้ำไฟพร้อมพร้อมเข้าอยู่ได้เลยมีที่เหลือด้วยนะครับปลูกสวนปลูกต้นไม้สบายๆ แปลงนี้อยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ